สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Kimmy Daily Beauty ค่ะวันนี้นะคะ หลังจากที่ห่างหายไม่เจอกันไป 2 สัปดาห์เต็มๆ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่าจ๊ะก็วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการแต่งหน้าลุคนี้ค่ะคิมขอเรียกว่าเป็น Fall Winter Makeup นะคะ เป็นลุคที่คิม create ขึ้นมาสำหรับ ต้อนรับหน้าหนาวที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้นะคะ ก็เป็นการแต่งตาสีออกน้ำตาลแดง ซึ่งจะเน้นไปทางแดงค่อนข้างชัดเจนจะออกติ่งแดงเลยแหละ นะคะ กับ bold liner นะคะ เป็นเส้นอายไลเนอร์ที่ ชัดเจน เส้นใหญ่เส้นหนา แล้วก็ wing ยาวนะคะ ส่วนตาล่างก็จะเปลือยๆนะคะ มีแค่ลงสีอายแชโดว์ให้ดู smoke นิดหน่อยเท่านั้นเองกับมาสคาร่าแล้วก็ไฮไลท์หัวตา แล้วก็ใบหน้าทั้งหมดจะดู matte สนิทเลย ไม่มีการลงไฮไลท์วิงวาวใดๆทั้งสิ้นนะคะ กับทาลิปสติกสีเข้มๆแบบนี้นะคะ เป็น อีกหนึ่งลุคที่อยากให้เพื่อนๆลองทำลองเล่นกันดูง่ายๆ ไม่ยากเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พูดกันบ่อยๆนะคะ ว่าไม่ว่าจะ makeup ลุคไหน ไม่จำเป็นจะต้องซื้อเครื่องสำอางใหม่ตลอดนะคะนำเทคนิควิธีการ trick ต่างๆ ไปปรับใช้กับข้าวของที่เพื่อนๆมีอยู่ เพื่อถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ดูคิมมาตั้งแต่แรกๆได้ดูคลิปนี้ก็จะทราบนะคะว่าข้าวของที่คิมใช้เนี่ยก็จะมีอาจจะมีใหม่ขึ้นมาบ้างที่เพื่อนๆไม่เคยเห็น แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็น eye shadow blush on หรือคิ้วหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะเป็นสิ่งที่คิมใช้วนซ้ำไปซ้ำมาบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะลุคไหนคิมก็จะใช้อันเดิมเนี่ยมา create ลุคต่างๆลุคใหม่ขึ้นได้ เพื่อนๆก็เหมือนกันนะคะ ไม่จำเป็นจะต้อง เสียเงินกับเครื่องสำอางเวลาเปลี่ยนลุค อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใช้ของเดิมๆนี่แหละสร้างลุคใหม่นะคะ เอาเทคนิควิธีการไปใช้ดีกว่าเนาะก็อยากรู้ว่าลุคนี้ทำได้ยังไง เดี๋ยวไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ จากที่ลงสกินแคร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้ face primer หรือว่า Makeup Base นะคะ วันนี้คิมจะใช้เป็น Kiss Beauty นะคะ Matte Chiffon UV Base นะคะ สี Natural นะคะ ตัวนี้ควบคุมความมันได้ดีค่ะ เหมาะมากสำหรับสาวๆหน้ามัน แล้วก็ลงบางๆไปทั่วใบหน้า พอเกลี่ยไปแล้วเนี่ย ก็ จะไม่ได้เหลือสีอะไรอะค่ะ อาจจะทำให้หน้าสว่างขึ้นนิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้แบบให้สีหรือการปกปิดอะไรอะนะคะ จะช่วยในเรื่องการคุมมันมากกว่า แต่ว่าตัวนี้ไม่แนะนำให้ใช้คู่กับ รองพื้นที่คิมชอบใช้ก็คือ Estee Lauder Double Wear Stay in Place นะคะ เพราะว่าถ้าใช้กับตัวนั้นเนี่ย คิมเคยใช้แล้วมันเป็นคราบ เนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี้ยก็ matte มากๆ แห้งมากๆ แล้วก็เจอรองพื้นที่ matte มากๆ เข้าไปอีกนะคะ เกลี่ยยังไงก็ไม่เนียน ต่อไปก็ปกปิดใต้ตาให้ดูสว่างสดใสขึ้นนิดนึงนะคะ ใช้คอนซีลเลอร์ค่ะ ใช้ NARS Radiant Creamy Concealer นะคะ สีสว่างกว่าผิวเล็กน้อย กับใต้ตาไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้กลืนไปกับผิวนะคะ เพื่อปกปิดรอยคล้ำใต้ตาแล้วก็ไฮไลท์ให้ตาดูสดใส สว่างยิ่งขึ้นเท่านั้นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะใช้ Eyeshadow Primer ค่ะ วันนี้ใช้เป็น Etude House นะคะ Proof 10 Eye Primer นะคะ จะลงผลิตภัณฑ์ที่เป็นครีมไปให้เสร็จก่อนนะ เพราะว่าวันนี้คิมจะไม่ใช้ Liquid Foundation นะคะ จะใช้เป็น Powder Foundation หรือว่าแป้งผสมรองพื้นนะคะ ก็เลยจะ ลง Eye Primer ลง พวกผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เป็นเนื้อครีมไว้ให้เสร็จสรรพเลยนะ แล้วก็เกลี่ย ให้กลมกลืนกับผิว หลังจากนั้นนะคะ Foundation วันนี้นะคะใช้เป็น MAC Studio Fix Powder Plus Foundation นะคะ สีที่คิมใช้คือ NC 35 นะคะ ก็ใช้คู่กับแปรง Powder Brush ของ ELF นะคะ เป็น Flat Top แบบนี้นะคะ ก็แตะที่แป้งไป เบาๆนะคะ ก็จะได้แป้ง จะเห็นว่าได้แป้งขึ้นมา เสร็จแล้วก็มา ค่อยๆเกลี่ยลงที่ผิว ให้กลืนกันไปนะคะ คิมชอบตอนนี้เป็นอันนี้เป็นรองพื้นที่ชอบมากๆเลย เนื่องจาก 1 ใช้ง่าย 2 ให้การปกปิดค่อนข้างดีนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ถึงแบบ full coverage สังเกตว่าจะมีรอย อันนี้เกิดจากน้ำมันกระเด็นนะคะ ทอดปลา แล้วก็น้ำมันกระเด็น คือแบบที่อื่นเยอะแยะทำไมต้องกระเด็นใส่หน้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแบบ โมโหมากแล้วแบบอันนี้คือแบบมันเขาเรียกว่าอะไรมันกำลังตกสะเก็ดนะคะ ที่แรกแบบเป็นตุ่มน้ำขึ้นมาใครที่เคยโดนน้ำมันหรือโดนของร้อนก็จะรู้นะว่า เวลามันแบบเป็นตุ่มน้ำขึ้นมามันน่าเกลียดมาก ก็ลงไปให้ทั่วนะคะ อันนี้ก็จะสังเกตว่าให้การปกปิดค่อนข้างดี อันนี้อาจจะไม่ได้แบบมิดเลย แต่ว่าพวกรอยเล็กๆอะไรที่แบบ เป็นจุดด่างดำเล็กๆจางๆอย่างเงี้ยก็สามารถปกปิดได้นะคะ แล้วก็ ให้ finish look ที่สวยแล้วก็ ง่ายสะดวกในการใช้นะคะ รวดเร็วด้วยเนาะ สำหรับใต้ตานะคะคิมก็จะเซตอีกทีด้วยRimmel Stay Matte นะคะ สี Transparent นะคะ เป็นเซตคอนซีลเลอร์ด้วยนะคะ ไม่ให้มัน เป็นร่องเป็นรอยเนาะ แล้วก็สีมันจะสว่างกว่า แป้ง Foundation เมื่อกี้นิดนึงก็จะเป็นการไฮไลท์ไปในตัวด้วย คิ้วนะคะก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมคิมก็จะขอข้ามไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มกันที่ตาเลยนะคะ วันนี้คิมจะเริ่มด้วย NYC นะคะ Sunny Bronzer นะคะ ใช้เป็นสี Transition สำหรับตานะคะ กับแปรง Blending นะคะ มาลงบริเวณเหนือรอยพับเปลือกตานะคะ แล้วก็ blend ให้กระจายไปให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วใช้สีน้ำตาลแดงเนื้อ matte นะคะ น้ำตาลออกแดงนะคะ กับแปรง blending นะคะ ที่มีขนาดเล็กลงกว่าเมื่อสักครู่นิดหน่อยนะคะ มา ลงบริเวณ เน้นบริเวณชั้นรอยพับเปลือกตาค่ะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยให้กลมกลืนกับ transition color นะคะ เสร็จแล้วนะคะใช้อายแชโดว์สีทองแดงนะคะ สีทองแดงที่แบบออกแดงจัดแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็น BH Cosmetics Take Me to Brazil นะคะ Palette Eyeshadow กับแปรงแบนๆนะคะ มาลง ทั่วบริเวณชั้นตาเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใช้แปรงที่เราใช้กับรอยพับเปลือกตากับสีน้ำตาลแดงเมื่อสักครู่นะคะ โดยไม่ แตะผลิตภัณฑ์ใดๆเพิ่มนะคะ มาเกลี่ยขอบของสีทองแดงเมื่อสักครู่นี้นะคะ ให้กลมกลืนกับสีน้ำตาลแดงที่เราลงไว้บริเวณรอยพับเปลือกตานะคะ ไม่ให้มีรอยแบ่งของสีนะคะ แบบนี้ แล้วใช้สีทองแดงสีเดียวกับที่เราใช้บริเวณชั้นตานะคะ มาลง บริเวณแนวโคนขนตาล่างด้วยนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้บริเวณหางตาเนี่ยมันไปเชื่อมกับ บริเวณ หางตาด้านบนที่เราทำไว้เนาะ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วใช้แปรงโดมอายแชโดว์แบบนี้เปล่าๆนะคะ แปรงเปล่าๆมาเกลี่ยออกให้สีมันฟุ้งกระจายออกนะคะ เสร็จแล้ววันนี้คิมจะใช้เป็น Liquid Eyeliner นะคะ จะสร้าง Wing Liner ที่ค่อนข้างหนาแล้วก็ชัดเจนนะคะ แล้วก็ยาว หน่อยนะคะ ก็โดยเริ่มสร้างจากในส่วนของ Wing ก่อนนะคะ ขีดไปในทิศทางที่เราต้องการนะ สังเกตว่าคิมจะลากออกไปค่อนข้างยาวนะคะ แล้วก็ลากเส้นกลับมาเพื่อสร้างเป็นสามเหลี่ยม ให้ได้เป็นสามเหลี่ยมของเส้นอายไลเนอร์แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆสร้างเส้นอายไลเนอร์ที่ชิดโคนขนตา มาจนสุดหัวตาเลยนะคะ แล้วก็ลากไปให้กลมกลืนกับสามเหลี่ยม wing liner ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ เสร็จแล้วก็จะเติมอายไลเนอร์ลงไปบริเวณช่องว่างในสามเหลี่ยมที่เราสร้างเป็น wing liner ไว้นะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียดเส้นให้คม แบบนี้นะคะโดย คือ wing คิมจะ wing ออกไปยาวมากๆเลยแบบนี้นะคะแล้วก็เส้นจะหนาบริเวณช่วงหางตานะคะแล้วก็ค่อยๆบางมาจนสุดหัวตานะคะ เสร็จแล้วนะคะก่อนที่เราจะไปแต่งตาต่อเนี่ยก็จะรอให้อายไลเนอร์เนี่ยมันแห้งสนิทแล้วก็เซ็ตตัวดีนะคะเราก็จะไปแต่งส่วนอื่นๆกันนะคะจะได้ไม่เสียเวลาสำหรับ bronzer วันนี้ก็จะใช้เป็นเนื้อ matte เหมือนกันนะคะก็จะใช้เป็น Benefit Hoola Bronzer นะคะอันนี้เป็นขนาดทดลอง กับแปรง Angle แบบนี้นะคะ มาลง บริเวณทั่วกรอบใบหน้านะคะเพื่อให้หน้า มีมิติยิ่งขึ้นนะคะก็บริเวณใต้กระดูกแก้มบริเวณตลอดทั้งเส้นกรามมาจนถึงใต้คางนะคะ แล้วก็บริเวณ ไรผม แล้วก็ใช้ bronzer ตัวเดียวกันนี่แหละค่ะกับแปรงหน้าตาแบบนี้นะคะ ในการ contour จมูกด้วยเลย ก็วันนี้จะเน้นให้หน้าดู matte นะคะซึ่งจะต่างจาก summer เนี่ยจะเน้นความ glow ความฉ่ำของผิวนะคะแต่ว่า ลุคของ Fall หรือว่า Winter เนี่ยจะเน้นให้มันดู ทุกอย่างดู matte ดูแห้งๆแบบอากาศของหน้าหนาวอะค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้อายแชโดว์สีขาวเนื้อ matte นะคะแตะเบาๆมือนะคะมาไฮไลท์บริเวณสันจมูกด้วยค่ะ เสร็จแล้วแก้มนะคะก็จะใช้เป็น blush เนื้อ matte เหมือนกันนะคะเป็นสีแบบ peachy coral แบบนี้นะคะกับแปรง มาลงบริเวณหน้าแก้มนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้กลมกลืนกับ bronzer นะคะ ก็แค่ให้แบบดูสุขภาพดีดูมีสีสันเท่านั้นเองจะไม่เน้นบลัชมากนะคะ เสร็จแล้วเราก็กลับมาแต่งที่ตากันต่อนะคะก็จะดัดขนตาแล้วก็ปัดมัสคาร่าค่ะ สำหรับวันนี้จะติดขนตาปลอมนะคะมัสคาร่าก็จะปัดแค่โค้ดเดียวนะคะเพื่อให้เป็นฐาน ไว้สำหรับติดขนตาปลอมนะคะให้ขนตามัน งอน รับกับขนตาปลอมแล้วก็ ปัดพวกเศษแป้งเศษอายแชโดว์ต่างๆที่ติดอยู่กับขนตาให้ออกไปเท่านั้นเอง เสร็จแล้วขนตาปลอมที่จะใช้วันนี้นะคะก็จะเลือกขนาดที่มีความสั้นแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปนะคะเพราะว่าอยากจะเน้น wing liner ให้ชัดเจนไม่อยากจะให้ขนตาปลอมเนี่ยมาบังในส่วนของ wing liner นะคะก็จะใช้ขนตาหน้าตาประมาณนี้นะคะเป็นขนตากลมธรรมดาหัวท้ายเท่ากันแล้วก็มีความยาวที่สุดบริเวณตรงกลางแบบนี้นะคะ สำหรับการติดขนตาก็เป็นอย่างหนึ่งที่ทำแล้วก็พูดกัน บ่อยๆนะคะก็คือใช้แหนบหรือว่านิ้วมือแล้วแต่ความถนัดนะคะคีบบริเวณตรงกลางของขนตานะคะถือกระจกไว้ด้านล่างแบบนี้นะคะแล้วก็มองที่กระจกนะคะแล้วก็เราก็จะมองเห็นว่าขนตาปลอมกับขนตาจริงกับรูปตาเราเนี่ยมันอยู่ บริเวณประมาณไหนควรจะวางตรงไหนนะคะโดย กะระยะแล้วก็วางตรงกลางลงไปก่อนนะคะ เพื่อให้ได้ระยะที่พอดีกับรูปตาเสร็จแล้วก็ค่อยมา คีบบริเวณหัวตาจัดวางให้เข้าที่นะคะแล้วก็ค่อยมาเก็บบริเวณหางตา เสร็จแล้วขอไฮไลท์หัวตานิดนึงนะคะกับดินสอ เขียนขอบตาแบบนี้นะคะสีขาวเนื้อแมตต์นะคะเขียนไปบริเวณ เส้นน้ำตานะคะแล้วก็เลยออกมาบริเวณแนวโคนขนตานิดหน่อยนะคะบริเวณช่วงหัวตามาจนถึงประมาณกลางตานะคะเพื่อให้ลุคมีความสดใสยิ่งขึ้นนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วก็ปัดขนตาล่างค่ะ เสร็จแล้วก็มา complete look ด้วยลิปสติกกันค่ะ สำหรับลิปสติกวันนี้นะคะคิมจะทาให้ออกเป็นสีแดงก่ำออกสีประมาณสีพลัมสีอะไรประมาณนี้นะคะแต่คิมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีลิปสติกสีเข้มนะคะเพราะว่าชีวิตประจำวันคิมเป็นคนที่ไม่ค่อยทาลิปสติกนะคะก็จะทาเป็นพวก ลิปมันกับพวก lip tint ซะส่วนใหญ่นะคะ คิมก็จะใช้เป็นวันนี้เป็น Mistine นะคะ Avenue เบอร์ 01 นะคะ เป็นสีแดงสดแบบนี้นะคะ กับ Mistine เหมือนกันค่ะ เป็น Mistine True Blue สีม่วงแบบนี้นะคะสองสีนี้ผสมกัน โดยคิมจะปาดเนื้อลิปสติกออกมาแล้วก็ผสมกันนะคะ ก็จะได้สีประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วคิมจะใช้แปรงนะคะ วันนี้ในการทา โดยจะเน้นขอบปากก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเติมไปให้เต็มนะคะ วันนี้จะเน้นรูปปากให้ชัดเจนนะคะ จะไม่ทำเบลอเหมือนทุกๆ ครั้งที่คิมทำนะคะ เพื่อให้ได้เป็นลุคที่เป็น fall นะคะ เป็นสไตล์แบบว่าเป็นเทรนด์ fall พูดถึง fall makeup เนี่ย ก็จะนึกถึงการแต่งปากสีเข้มๆ แล้วก็หน้า matte ๆนะคะ แล้วนะคะสำหรับ Fall Makeup ลุคนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งลุคที่อยากให้ลองไปเล่นลองไปทำกันดูนะคะ ก็จะเป็นลุคของ Wing Liner นะคะกับ Eyeshadow สีออกโทนแดงๆ เป็นแบบน้ำตาลแดงนะคะ กับปากเข้มๆนะคะ ส่วนใบหน้าก็จะเน้นความ matte ค่ะ เป็นดูแห้งๆ แบบสไตล์หน้าหนาวนะคะ กับปากเข้มๆ แบบนี้เนาะก็เป็นอีกลุคหนึ่งที่ลองไปทำกันดูสำหรับใครที่อยากจะแต่งเป็นแบบว่า everyday look อาจจะไม่กล้าทาปากเข้มหรือว่าอะไรก็อาจจะเปลี่ยนสีปากเป็นนูดเป็น อะไรก็ได้ก็คือไม่ได้จำเป็นว่าลุคนี้จะต้องแต่งเฉพาะหน้าหนาวอากาศหนาวเท่านั้นจะต้องทาลิปสีนี้เท่านั้นไม่ใช่นะคะ ก็เพียงแต่เป็นการ create ลุคหนึ่งสำหรับ ช่วงของ fall winter นี้นะคะ เพื่อให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกันดูนะคะสำหรับใครที่มองหา makeup look ใหม่ๆนะคะ อยากจะลองเปลี่ยนการแต่งหน้าดูบ้าง เพื่อให้เข้ากับเทรนด์เข้ากับ ฤดูเนาะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ หวังว่าจะได้ประโยชน์ความรู้แล้วก็ความสนุกสนานจากการดูคลิปในวันนี้บ้างนะคะ ก็ถ้าถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ